สวัสดีนะคะ วันนี้เพลินจะมาสอนทุกคนทำสติ๊กเกอร์อวตารใน Facebook นะคะ เราก็เข้าไปที่หน้าจอ Facebook ของเราเลยนะคะ กดเข้าไปแล้วก็กดปุ่มสามเหลี่ยมนะคะ ตรงข้างบนขวามือนะคะ นี่เข้ามาใน Facebook ก็จะเห็นอวตารนะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลย อันนี้ก็คือจะให้เลือกโทนสีผิวของเรานะคะ เราอยากได้สีผิวแบบไหนเราก็เลือกเข้าไปเลยค่ะ เลือกเข้าไปเลย เลือกเสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นทรงผม ผมสั้นผมยาวปานกลางนะคะ มีให้เลือกหลายแบบนะคะ แล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะคะ ชอบทรงผมแบบไหน ก็มีหลายทรงผมให้เลือกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีนะคะ สีผมของเรา ชอบสีไหนก็เลือกได้เลยค่ะ มีให้เลือกหลายสีนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปหน้านะคะ รูปหน้าของเราอยากได้รูปหน้าแบบไหนก็เลือกได้เลยค่ะ อันนี้ก็ลักษณะผิวนะคะ คือผิวมีกระจุดด่างดำ มีไฝ มีขี้แมลงวันอยู่ตรงไหนก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ อันนี้รอยเส้นนะคะ ก็คือริ้วรอยบนใบหน้าของเรา ถ้าทุกคนอยากใส่ก็ใส่ได้นะคะ อันนี้เพลินจะไม่ใส่นะคะ เราไม่อยากมีริ้วรอย อันนี้ก็จะเป็นรูปตานะคะ ชอบตาแบบไหนก็มีหลายแบบให้เลือกเลยนะคะ เลือกไปเรื่อยๆนะคะ มีตาโต โอเคนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีนะคะ สีตานะคะ เป็นคอนแทคเลนส์นะคะ สีตา ชอบสีตาแบบไหนก็เลือกใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วเรา ต่อไปคือการแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าก็คือขนตานะคะ ชอบมีขนตาแบบไหนนะคะ ก็แต่งเข้าไปได้เลยนะคะ โอเค มีขนตาสั้นขนตายาวนะคะ นี่ก็จะเป็นคิ้วนะคะ ชอบคิ้วลักษณะแบบไหนทรงแบบไหนนะคะ เลือกตามใจชอบเลยค่ะ โอเค ต่อไปสีคิ้วนะคะ อยากได้สีอะไรก็จัดไปเลยค่ะ ต่อไป ก็จะเป็นจุดอยู่ตรงกลางนะคะ เขาเรียกบินดิ ถ้าใครไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ อันนี้ก็คือจะเป็นแว่นตานะคะ ถ้าใครใส่แว่นหรืออยากใส่แว่นก็สามารถเลือกแว่นตาได้นะคะ ต่อไปจมูกนะคะ ชอบจมูกทรงแบบไหน เราก็สามารถเลือกใส่ได้เลยนะคะ มีหลายทรงให้เราเลือก ต่อไปแหวนจมูกนะคะ ถ้าใครชอบเจาะจมูก ก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ต่อไปปากนะคะ ชอบปากแบบไหนโอเค ก็สีปากนะคะ นี่สีลิปสติกของเรานะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะสีแดงๆนะคะ โอเค หนวดนะคะ หนวดเราไม่เอานะคะ อ่า สีหนวด รูปร่างนะคะ อันนี้ต่อไปรูปร่าง เราชอบรูปร่างแบบไหน หรือว่าเรามีรูปร่างแบบไหนนะคะ มีอ้วนนะคะ มี อันนี้เลือกอันนี้นะคะ ต่อไปเสื้อผ้านะคะ อันนี้จะเป็นหมวดเสื้อผ้านะคะ มีหลายชุดให้เราเลือกนะคะ เลือกชุดที่เราชอบหรือว่าถูกใจ นี่มีหลายชุดให้เลือกนะคะ โอเค อันนี้เลือกอันนี้นะคะ ต่อไปเครื่องสวมศีรษะก็คือหมวกนั่นเองนะคะ อยากใส่หมวกหรืออยากได้ทรงไหน อันนี้คือสีนะคะ สีที่คาดผมของเรา ชอบสีไหนก็เลือกได้เลยค่ะ โอเค เลือกเสร็จแล้วนะคะ ต่างหูนะคะ ต่างหูเราไม่มีนะคะ เพราะเราผมยาวนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดปุ่มข้างบนเลยนะคะ แล้วเขาก็จะโหลดให้เรานะคะ ถ้าเราอยากแชร์ลงบน Facebook เราก็กดถัดไปนะคะ ก็ได้สติกเกอร์ของเรามา กดถัดไปนะคะ เขาจะมีสามแบบให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะแชร์รูปไหนนะคะ รูปที่หนึ่งที่สองที่สามแชร์ลงบนลงบนหน้า Facebook ของเรานะคะ นี่ น่ารักนะคะ นี่ โอเคนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าเราอยากดูสติกเกอร์ของเราเราก็กดปุ่มข้างบนนะคะ ตรงช่องที่สองนะคะ กดดูสติกเกอร์ของเราได้ นี่คือสติกเกอร์ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะคะ เราก็สามารถส่งสติกเกอร์ให้เพื่อนได้นะคะ ใน Facebook ของเราในข้อความนะคะ โอเคนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ สติกเกอร์อวตารของเรา ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สติกเกอร์อวตารของเรา ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้เพลินด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ